โอ้ ปูมิงตำ ใส่เอาเนาะครับเนาะ มันมีคู่ที่นะครับ ใส่นะครับ ใส่ติดเพี้ย ตื่นเฮ็ดเด็ดบัดนี้ ขมมะรำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ พ้อกับหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่านะครับ พี่น้องเฮาชาวยูทูบนะครับ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับ ที่รับชมช่องยูทูบของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับ มื้อนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮามากินนะครับ อาหารที่ตัวนะครับ หนุ่มอ้วนได้เนื้อมานะครับ เนื้องัวน้อยมา 1,000 นะครับ นี่ สิจุนะครับ สิจุแล้วสิเฮ็ดแจ่วให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่ หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อกินดิบนะครับ อ่ะ มื้อนี้บ่ได้จัดตั้งแต่นานแล้ว คิดอยาก เอา จัดนะครับ นี่ เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่ เพี้ย เดี๋ยวเอาเพี้ยใส่ก่อน อุ้ย เนื้องัวน้อยมันจะหอมดีนะครับนี่ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เอา เป็นไง ใส่ขั่วเข้าไปครับ ขั่วใหม่ๆ หอมๆ เลย ได้บรรยากาศดีครับนี่ ท่งไฮ่ท่งนานะ มื้อนี้มาเยี่ยม มายามพ่อฮักนะครับ อยู่ทางบ้านเฮาเรือ พ่อฮักของหนุ่มอ้วนนะครับ จุคาเขียงนะครับ เนี่ย งัวน้อย เพิ่นเขาก็มาส่งมาหั่นนะครับ แบ่งผูดกันนะครับ อยากยังหนุ่มอ้วนก็สิซอยกินเลยนะครับนี่ ซอยกินไปนำนะครับ โอ้ ผงนัว <laughs> เดี๋ยว โอ้ นี่เพี้ยคาโค้งนะครับ มันสิตัวดีนะครับนี่ โอ้ ซอยใส่ผักเข้าไปนะครับ ลืมหอม ลืมซอยหอมตัวละ หอมตัวนิดหน่อยก่อน บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับนี่ บรรยากาศแบบบ้านพี่น้องเฮา ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัดต่างไกลนะครับ เขามา ชมมากินแซ่บๆไปกับหนุ่มอ้วนนะครับ พี่น้องเฮาประเทศไทยประเทศ ลาวนะครับพี่น้องต่างประเทศนะครับนี่ มาจุแซ่บๆไปกับหนุ่มอ้วนนะครับนี่โอ้แจ่วขนตัวเลย นี่ ชิมมาก่อน โอ้แซ่บขนาดนี้ครับนี่ ใส่จักหน่อยก่อน เดี๋ยวใส่จักหน่อย ผมบีบ โอ้แมงวันกัน ฝูงบินต่ำกันหลายแน่ครับนี่ เอา ปลาจักหน่อย นัว ความเผ็ดกำลังได้ที่มา บาดนี้มาพี่น้องเนาะ ใส่ ถ้วยนี่นะครับ แบบบ้านๆเนาะนี่นะครับ เนื้อลายนะครับ ตัวนี้โอ้ตัวนี้เนื้อตัวนี้มันจะ แซ่บได้ครับ ลองมันก่อน ซอยกินเอาโลดนะครับซอยคาเขียงเลยครับ เอา ตอนใหญ่ๆโลด ตับใส่น้ำ ลองเบิ่งนะครับ เอา นะครับ เกี่ยวกันนี่นะ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ หนุ่มอ้วนลืมน้ำเก๊กฮวย เอาน้ำเก๊กฮวยซะก่อน กินของคาวมันต้องมีน้ำเก๊กฮวยนะครับ แนวรองคอ โดนๆเทื่อครับจัด เป็นเนื้อน่องลายนะครับ หน่อยมันบ่ใหญ่นะครับ โอ้ บรรยากาศแบบบ้านๆแซ่บๆเลยนะครับเนี่ย พอมันเลี้ยงปลานะครับมันเลี้ยงปลานิ่นขายนะครับ หมดโซ่ตลอดนะครับ หนองไร่พันครับ 30 กีบเนาะ ใส่ตับน้ำ โอ้ คักขนาดครับ โอ้ แจ่วนะครับ แจ่ว ผักเฮาก็มีบ่หลายหรอกครับเนี่ย <laughs> บักถั่ว บักแตง ผักกาดหิน บักถั่วพูนะครับ เนื้อติดมันนะครับ พุงมันจำ <laughs> ต้มน้ำมาที่ทีวีนะครับเนี่ย มื้อนี้หนาว หนาวกว่าเมื่อวานนะครับ เนาะ แซ่บนะครับ แมงวันนะครับ ตับบ่ใหญ่นะครับเนี่ย แต่ว่าแซ่บ ไม่ได้ สดเอาเลยนะครับ พุงมันตำ แต่บรรยากาศดีขนาดครับ หัวขาว มันจะเป็นขี้เพี้ยมันติดนะครับ กระดูกซี่โครงนิดหน่อย <laughs> เข้าใจ ผู้หัวหน้านะครับ ผู้หัวหน้าเป็นไง โอ้ได้บรรยากาศดีขนาด โอ้ปูมิงตำ ได้แล้วเนาะครับเนาะมันมีคู่ที่นะครับ ใส่นะครับ ใส่ที่เพีย ตัวนี้เด็ดบัด ผมมารำ ตัวนี้ใส่อ่อนนะครับเนี่ย ไป ใส่อ่อน จูจังหน่อยมั้งใส่อ่อน บรรยากาศตรงไงตรงหน้านะครับ <laughs> ฟ้องก็มีบ่ครบปานใดดอก ใส่อ่อนแห้งเด็ดครับ อย่างไร น่ะ โอ้ <laughs> ฝนรินครับ ฝนริน จุใส่กับฝนรินๆ นี่แหละโลด โอ้ แต่บรรยากาศครับ อ้าโถ <laughs> ฝนตก สัน เบิ่ง โอ้ ไปแปรต้นมันไง <laughs> อ้าว โอ้ ได้บรรยากาศดีขนาด นะ ซดเอาโลด แซ่บ เนาะ คำสุดท้ายนะครับ บรรยากาศแบบบ้านนะครับเนี่ย ฝูงบินต่ำเพิ่นก็หลายนะครับ หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชม ทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คอบ่งาม หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินอีหยังนะครับ ฝากในเด้อครับ ฝากพี่น้องเฮาชาวยูทูบนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ